หลายคนทักมาเยอะมากนะครับเรื่องว่าผมรับยื่นไหมนะครับสำหรับยื่นลงทะเบียน ยื่นทวงหนี้ นะครับยื่นลงทะเบียนกปว.แล้วก็ รอยื่นทวงหนี้ที่กปว.สำหรับเจ้าหนี้สินมั่นคง ผมไม่ได้รับนะ คืออย่างที่ผมบอกทั้งในไลฟ์แล้วก็ในคลิปนะครับว่าผมไม่ได้รับแต่ว่า ผมจะทำคลิปผมจะไลฟ์มาพูดคุย วิธีการยื่นกัน นะครับ ให้ทุกคนอะทำเองเพราะว่า แต่ มีคนรับยื่นนะถ้าใครอยากจะ จ้างคนยื่นจริงๆเนี่ยก็ผมแนะนำให้ได้นะครับแนะนำให้ได้ก็มีแอดมินที่เขารับยื่นอยู่นะครับ ผมก็จะแชร์ ไปให้ลองทักพูดคุยกับเขาดูแต่ว่าผมไม่ได้รับนะ คือเหตุผลที่ผมไม่รับก็หนึ่งเรื่องแหละเพราะว่ามันเป็นเรื่อง หนึ่งผมเป็นตัวแทนประกันชีวิตเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยนะครับส่วนเรื่องทวงหนี้เนี่ยมันเป็นสิทธิ์ คุ้มครองสิทธิ์ของเจ้าหนี้เองนะครับและที่สำคัญเราไม่รู้ว่า มหากาพย์ นี้มันจะจบเมื่อไหร่นะครับความชัดเจนในเรื่องการจ่ายเงินมันก็ยังไม่ทราบแนวทางที่ชัดเจน นะครับ ถ้าในทางปฏิบัติเนี่ยมันยื่นแทนได้แต่ผมมองว่า ถ้าทุกคนยื่นเองทำเป็นเองในอนาคตไม่ว่าจะนานแค่ไหนหรือจะเป็นการติดตามยังไงเราจะเข้าใจกระบวนการแล้วเราจะติดตามได้เองด้วยนะครับซึ่ง ผมมองว่าไอ้ส่วนเนี้ยส่วนการทวงหนี้เนี่ย <coughs> มันเป็น อะไรที่มันสรุป ชัดเจนยังไม่ได้ ถ้ามันชัดเจนอ่ะแล้วมีการติดตามแล้วผมสามารถที่จะ สรุปให้ทุกคนได้ก็อาจจะช่วยก็ได้แต่ว่า ตรงเนี้ยเนื่องจากมันเป็นอะไรที่ยังไม่มีความชัดเจน ออกมาปัญหาหลักๆก็คือเรื่องเงินที่ทางกองทุนประกันวินาศภัยยังสรุปไม่ได้ว่าจะเอามาจากที่ไหนและจะจ่ายได้ อย่างไรเมื่อไหร่ด้วยนะครับแต่ขั้นตอนการยื่นทวงหนี้เนี่ยมันเป็นขั้นตอนรักษาสิทธิ์นะครับที่เราจะต้องไปยื่นที่ทางกปว.ถ้าเราไม่ยื่นเราก็ไม่มีสิทธิ์ได้เงินนะครับ แล้วส่วนใครที่เข้าใจว่ายื่นไปแล้วที่กรมบังคับคดีมีคนมาถามผมเยอะมาก กรมบังคับคดีก็ส่วนกรมบังคับคดีตัดออกแล้ว move on ออกมาก่อนนะ แล้วมายื่นที่ กองทุนประกันวินาศภัยตอนนี้ลงทะเบียนได้อย่างเดียวก่อนนะครับ แล้วรอวันที่ยื่นเขารับยื่นวันที่9กันยานะฮะใครที่ รอยื่นเนี่ยมันจะต้องเตรียมเอกสารหลักๆก็คือหน้ากรมธรรม์ RT-PCR นะครับบัตรประชาชนนะฮะแล้วก็ สมุดบัญชีธนาคาร นะครับหรือหลักฐานแห่งหนี้เนี่ยถ้ามีตัวเนี้ยถือว่าสมบูรณ์นะสำหรับผมมองว่าสมบูรณ์นะครับแต่ถ้าไม่มีตัวเนี้ยตัวใดตัวหนึ่งก็ต้องค่อยไปหาหลักฐานอื่นๆมาเพิ่มเติมนะครับแต่ส่วนเรื่องเขาจะเปิดให้ดาวน์โหลดกรมธรรม์หรือว่าดาวน์โหลดหลักฐานแห่งหนี้ไหมไม่รู้ครับไม่มีคำตอบยืนยันออกมาไม่มีการรับปากว่าจะเปิดออกมาด้วยซ้ำนะครับเป็นเพียงการสอบถามและพูดคุยแต่มันไม่ได้มีการ ประกาศออกมาว่าจะเปิดเพราะว่ามันจะไปขัดต่ออะไรหรือเปล่าไม่รู้ว่ามีกฎหมายตรงไหนที่ ทำให้เขาทำได้หรือทำไม่ได้ไม่รู้นะฮะต้องรอเจ้าหน้าที่หรือผู้มีอำนาจตรงนั้นอ่ะเขาเป็นคนที่แจ้งประกาศออกมาหรือว่ากปวนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนตัวผมนะฮะเป็น ในฐานะที่เป็น ทั้งตัวแทนประกันชีวิตเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยแล้วก็เป็นเจ้าหนี้ด้วย แต่เจ้าหนี้มันก็ไม่ใช่ตัวผมหรอกเป็นแม่เป็นคนในครอบครัวอะแต่ด้วยความที่เราทำอาชีพนี้เราก็ต้องติดตามเรื่องนี้ให้ครอบครัวอยู่แล้วนะครับและทีเนี้ยผมก็ ทำให้ทุกคนติดตามข้อมูลข่าวสารไปพร้อมกันด้วยแล้วขั้นตอนมันไม่ยากครับผมขั้นตอนไม่ยากเราแค่ เปิดใจแล้วลองเรียนรู้ดูนะครับมันไม่ยากสะดวกมากนะครับ ลองคิดดูว่าถ้าเรายื่นออนไลน์เองได้เราไม่ต้องเดินทางเราไม่ต้องไปต่อคิว นะครับไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องเสียอารมณ์นะครับเรื่องเอกสารเราเตรียมอะไรได้เราก็เตรียมนะครับเราแค่เรียนรู้เพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวทางกปวเขาจะทำอินโฟกราฟิกออกมาบอกให้เราเป็นคู่มือนะผมเชื่ออย่างนั้นนะแล้วก็มีคำถามคำตอบที่พบบ่อยที่จะ มาคุยกันอีกเพิ่มเติมอีกทีแต่เบื้องต้นเนี่ยไปถ้าไม่รู้จะไปตรงไหนก่อนนะหน้าเว็บกปวเขามีคลิปวิดีโอสอนนะครับหรือไม่ไปที่ Google ก็ได้ค้นหาคำว่าลงทะเบียน กองทุนประกันวินาศภัยก็จะมีคลิปวิดีโอสอนนะครับมันไม่ยากครับผมเราทำตามขั้นตอนของเราปลอดภัยด้วยนะครับแต่สิ่งที่ต้องคำนึงถึงนิดนึงนะฮะสำหรับคนที่ลงทะเบียนหน้าเว็บไซต์เนี่ยรหัสผ่านแนะนำให้จดใส่กระดาษไว้ก่อน ให้ครบองค์ประกอบเขาตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่ตัวเลขนะครับแล้วก็ตัวอักขระหรือสัญลักษณ์นะครับผสมกัน8ตัวขึ้นไปไม่เกิน16ตัวนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ อีเมลห้ามพิมพ์ตกหล่นอีเมลของตัวเองนะครับประมาณนี้หรือใครผ่านของไทย ID ไทยดีก็ได้นะครับไทยดีก็ง่ายครับแต่ว่าทุกคนเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกคนจะต้องไปลงทะเบียนผ่านไทยดีด้วยนะครับเพราะว่าไทยดีเนี่ยจะช่วยเราได้ในตอนที่ขั้นตอนหลังจากที่เขาจะจ่ายเงินอะเราต้องไปยืนยันตัวตน ผ่านไทยดีถ้าผมจำไม่ผิดที่ ท่านหัวหน้าฝ่ายไอทีอ่ะเขาเป็นคนแจ้งในรายการสถานีประชาชนว่าทุกคนเนี่ยจะต้องไปยืนยันฝ่ายไทยดีนะครับเพื่อที่จะยืนยันการรับเงินอีกทีอันนี้นะอันนี้เป็นขั้นตอนที่ next step อันนี้เอาไว้อีกทีก็ได้แต่ว่า จะทำ2อย่างไว้เลยก็ได้ก็ไม่เป็นไรไม่มีอะไรเสียหายครับแต่รอวันที่9กันยายนนะครับลองลงทะเบียนดูนะครับสงสัยตรงไหนทักทายมาคุยกันนะครับไม่รู้จะเริ่มยังไงทักทายมาคุยกันครับเดี๋ยวถ้าผมว่างผมก็ตอบแชทได้นะครับผมยังไงก็ติดตามข่าวสารพร้อมกันครับสวัสดีครับ